ชาวราศีธนูฮะสามเรื่องเด่นที่สุดในดวงชะตานะฮะภายในสามเดือนแรกของปีสองห้าหกหกนะฮะคือตั้งแต่ช่วงมกราถึงช่วงมีนานะฮะมีเรื่องอะไรที่ต้องเจอแน่นอนแล้วก็ต้องเตรียมตัวหรือว่าเฮงด้วยนะฮะมีเรื่องอะไรบ้างครับเรื่องแรกครับคือเรื่องของเงินเด่นนะฮะเงินเด่นมากดาวการงานนะครับโคจรอยู่ในตำแหน่งของการเงินแถมดาวการเงินก็ยังโคจรเป็นเกษตราธิบดีคือให้เงินอีกนะฮะฉะนั้นและแถมไอ้ดาวคู่นี่ครับคือดาวพุธกับดาวเสาร์เขาเรียกว่าเป็นคู่สมพลอยู่ในตำแหน่งของการเงินครับแปลว่า ประสิทธิภาพการทำงานและหาเงินคุณดีขึ้นนะฮะใครค้าขายเนี่ยโอ้โหเห็นแบบเด่นชัดมากพยายามนะครับคุณอาจจะกระตุ้นยอดขายหรือว่าทำอะไรที่มันหาวิธีหาเงินหรือรายได้พิเศษนะครับและหลายทางเงินจะเข้าหลายทางแล้วก็มีคนช่วยเหลือมีคนมอบโอกาสนะฮะหรือบางคนอาจจะมีไอเดียอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ด้วยและไอเดียต่างๆเหล่านี้สามารถจะต่อยอดเป็นเงินทองได้ด้วยนะฮะโดยเฉพาะครับมีดาวอาทิตย์และดาวพระศุกร์นะฮะเดี๋ยวมันจะโคจรอยู่ในตำแหน่งเรือนภพสหัชชะมันจะมี สหัชชะคือสังคมนะฮะมันจะมีเรื่องของคนในสังคมหรือว่าคนรู้จักนะครับเขาอาจจะทาบทามเราให้เราไปทำงานนี่นะครับหรือว่ามีคนชวนนะฮะหรือมีการขยายขอบเขตงานนะครับบางคนทำธุรกิจก็อาจจะเรียกว่าเปิดตลาดนะครับนี่มันเป็นช่วงที่เริ่มฮอตนะฮะในเรื่องของการงานหรือธุรกิจของเราหรือว่าถ้าใครทำงานออฟฟิศนะครับบางคนทำงานแบบรับจ้างทั่วไปนะครับก็จะมีงานเข้าเป็นพิเศษนะฮะหรือว่าใครที่ทำงานราชการหรือว่าทำงานแบบกินเงินเดือนนะฮะมันก็จะมีผลงานที่ดีขึ้นนะครับถ้ามองแล้วเออเงินมันจะเข้ามาจากไหนเพราะว่าไม่ได้ทำธุรกิจนะฮะมันก็เข้าไม่ได้เพียงแต่ว่าคุณอาจจะมีคนช่วยนะครับในเรื่องของแบ่งเบาภาระเรื่องเงินทองมีคนช่วยแชร์นะครับเรื่องของภาระหน้าที่ความรับผิดชอบหรือหนี้สินอ่ามีคนหรือว่ามีโชคฟลุกๆนะฮะบางคนอาจจะจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอะไรเงี้ยนะฮะแต่โดยรวมแล้วนะครับผมมองว่ามันมาจากหนึ่งนะฮะการเงินที่การเรียกว่าการงานทำให้เงินเข้าสองคู่ครองคนรักนะฮะช่วยเหลือหรือมอบของขวัญหรือว่าให้อะไรเราเป็นพิเศษนะครับอย่างน้อยมันจะมีช่องทางนะครับในการหาเงินนะครับเป็นพิเศษนะฮะและยังมีโอกาสที่จะมีรายรับแบบประเภทฟลุกๆเข้ามาด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดวงเด่นนะครับในเรื่องของ การเงินนะฮะเรื่องแรกที่โดดเด่นมากแปลว่าอะไรแปลว่าแถมมีดาวพระเกตอยู่ตำแหน่งเรือนภพลาภะนะครับมันก็มีเงินเข้าแต่ว่ามันมันเป็นพระเกตมันคือเงินหมุนนะฉะนั้นเข้าปุ๊บคุณจะได้ซื้อของแล้วก็ออกปั๊บทันทีคือมันจะเป็นช่วงจังหวะที่คุณจะได้ซื้อของที่อยากได้และใช้ไปกับเรียกว่าสิ่งบันเทิงส่วนตัวนะฮะบางทีคุณอยากจะซื้ออะไรเป็นพิเศษนะครับเนี่ยมันเป็นช่วงสามเดือนเนี้ยจะสำเร็จนะฮะแล้วก็มีโอกาสที่มีเงินฟลุกๆเข้ามามีเงินที่ไม่คาดคิดจะเกิดขึ้นนะฮะคือมันมีเงินบางคนเนี่ยมาหลายทางบางคนมาไม่หลายทางแต่มันมีเข้าโดยเฉพาะเส้นทางที่ปกติก็ไม่ค่อยได้นะครับมันก็จะได้มาเห็นไหมช่วงนี้สามเดือนแรกเรียกว่าเงินเด่นนะฮะมากๆเลยบางคนนะครับก็ตั้งใจนะครับทำมาค้าขายหรือว่ารับจ็อบพิเศษ ก็เงินก็จะเข้าอย่างต่อเนื่องด้วยครับฉะนั้นพยายามหาเส้นทางการเงินให้ได้หลายๆทางนะแต่อย่าเอาไปแบบลงทุนหรือเสี่ยงโชคหรือพนันนะฮะอันนี้ไม่ใช่นะฮะมันต้องมาจากฝีมือเรียกว่ามาจากเรียกว่าเรี่ยวแรงร่างกายแล้วก็จิตใจแล้วก็ connection หรือว่าเรียกปากเปียกปากแฉะกว่าจะได้ตังมาอะไรเงี้ยนะครับบางคนก็ซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยน พวกเราเรียกว่าเรื่องราวเหล่านี้นะครับหาวิธีที่จะหาช่องทางการทำเงินพิเศษให้ได้เงินเข้าแน่นอนนะฮะและอย่างน้อยเงินฟลุกๆก็มีนะครับก็เรียกว่าเงินเด่นนะฮะและได้ซื้อของที่อยากได้ด้วยนะนี่น่าน่าสนใจตัวนี้นะฮะรวมถึงนะครับในดวงอย่างที่สองครับงานงอกครับเมื่อสักครู่เงินเด่นสองงานงอกครับมีงานเพิ่มเข้ามาครับมีชื่อเสียงในสายงานของเรานะครับมีคนช่วยเหลือในสายงานของเรานะฮะมีโอกาสหรือว่ามีผู้ใหญ่เขาเรียกว่าให้โอกาสเรานะครับสนับสนุนส่งเสริมให้งานเราดีขึ้นอ่า แล้วก็งานหนักขึ้นอันนี้คุณต้องเจอแน่นอนครับงานหนักขึ้นนะฮะ หน้าที่ความรับผิดชอบเพิ่มนะครับ บางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ผู้ใหญ่ใช้เววานให้งานหรือว่าเติมงานให้เรานะครับแต่ละสัปดาห์หรือแต่ละเดือนเพิ่มเติมนะฮะหรือว่ามีความรับผิดชอบที่ต้องทำงานแทนคนอื่นอะไรนะครับผมมองว่าเป็นเครดิตเป็นผลงานนะครับในทางที่ดีขึ้นแต่แน่นอนว่างานหนักขึ้นแน่นอนครับและผลสำเร็จของสามเดือนนี้นะครับ เป็นผลสำเร็จที่น่าพึงพอใจนะครับไม่ว่าคุณจะทำงานสายไหนก็ตามนะฮะก็ถือว่าเป็นช่วงที่มีโอกาสจะได้รับเครดิตได้รับเงินทองได้รับชื่อเสียงนะฮะในสายงานที่คุณทำอยู่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแบบนี้นะโอเคนะฮะใครที่แบบช่วงนี้ฟังแล้วดูฝืดๆนะครับ <laughs> มันจะมีต้องสองเดือนเศษนะเพราะผมพยายามรีบเร่งทำคลิปนี้นะครับเพราะมันเป็นช่วงดวงสามเดือนที่คุณจะเจอนะครับแต่งานเยอะขึ้นแน่นอนเวลาการทำงาน หรือว่าเวลาที่คุณจะพักผ่อนน้อยลงเวลาทำงานเยอะขึ้นนะครับดูแลร่างกายด้วยนะฮะเรื่องที่สามนะครับที่ว่าโดดเด่นนะฮะคือเรื่องของป่วยไข้ไม่สบายครับดาวเดี๋ยวดาวมฤตยูในช่วงเดือนมีนาจะโคจรไปอยู่ในตำแหน่งเรือนภพ อรินะครับแล้วก็ในช่วงดังกล่าวนี้มันก็มีดาวเขาเรียกว่ามรุมมาตุ้มนะฮะดาวอังคารนะฮะเออก็โคจรนะฮะไปอยู่ในเขาเรียกว่าเรือนภพที่เกี่ยวข้องนะฮะเร็งจุดเกิดนะครับมันก็ทำให้งานหนักขึ้นเหนื่อยขึ้นพักผ่อนน้อยลงนะครับมันก็เลยมีดวงของการป่วยไข้ไม่สบายอาจจะสาวว่าดีเซลไข้หรือว่าป่วยหนักๆอะไรพวกนี้ครับระวังสุขภาพนะครับสามเดือนนี้ระวังสุขภาพให้มากมีดวงป่วยไข้ไม่สบายหรือเข้าโรงพยาบาลหรือไปคลินิกหรือว่าพักผ่อนหรือลางานอะไรพวกนี้นะครับมันจะเกิดขึ้นช่วงนี้ด้วยปกติไม่ได้ลามานานเออกลายเป็นต้องลาเพราะสุขภาพร่างกายป่วยไข้ไม่สบายหรือว่าอุบัติภัยเล็กๆน้อยๆพวกนี้ครับและของหายนะครับอันนี้ของหายหรือของพังนะฮะฉะนั้นของที่มีราคานะอันนี้ก็ต้องเตือนนะฮะอาจจะเป็นรู้แหละนะฮะข้าวของเครื่องใช้ในบ้านเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์ใช้ส่วนตัวระวังเรื่องของรถอะไรพวกนี้ด้วยนะครับฉะนั้นมันมีค่าใช้จ่ายช่วง ดังกล่าวเนี่ยไหลต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับแต่ยังหมุนเงินได้ทันนะฮะเพราะว่ารายรับมันเข้าแล้วก็มีคนช่วยเหลือแล้วก็รายจ่ายที่เยอะออกมาเต็มที่มันก็ยังพอจะหมุนเงินได้ทันนะครับฉะนั้นสามเรื่องที่คุณเจอแน่นอนนะฮะหนึ่งเงินดีเงินเด่นรายรับเข้ามานะครับแต่รายจ่ายเยอะนะอย่างที่สองครับ เรื่องงานงอกนะฮะมันก็มีงานเสริมงานเข้ามางานพิเศษแล้วก็มีชื่อเสียงในสายงานที่เราทำอยู่นะครับช่วงนี้คุณปล่อยหรือร้อนผลงานเต็มที่เลยหรือว่าจะแสดงนะครับศักยภาพนะหรือว่าแสดงผลงานเราเต็มที่นะฮะโอกาสที่จะมีชื่อเสียงแล้วก็ในคนสนับสนุนหรือคนเห็นใจหรือว่าคนอาจจะให้รางวัลอะไรก็ได้ครับมันเป็นเครดิตที่ดีนะครับในช่วงสามเดือนนี้ในผลงานที่คุณทำเนาะแล้วก็มีงานโปรเจกต์ใหม่ๆเราก็จะได้ทำด้วยนะฮะแล้วก็สุดท้ายระวังป่วยไข้ไม่สบายแล้วก็อีกอย่างคือเสี่ยงเหมือนกันข้าวของเครื่องใช้หายหรือพังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเจอแน่นอนครับในสามเดือนนี้นะครับหลายอย่างที่เราไม่เคยเจอในเรื่องราวเหล่านี้คุณจะเจอในช่วงสามเดือนนี้นะครับดูแลร่างกายเป็นพิเศษด้วยนะครับบัตรนะครับโชคดีมีความสุขมากๆนะครับเป็นกำลังใจเสมอครับสวัสดีครับ